สวัสดีครับพบกับผมนายวินบี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นโดเรมอนนะฮะ โดราเอมอนนะครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับเนื่องจาก เอ่อ ที่ผมเป่ายิงฉุบที่ยังเป่ายิงฉุบไม่ได้ประมาณนั้นนะฮะเฮ้ยมันมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ด่านด่านที่สามนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นมันคือด่านอะไรครับมาถึงมันก็เป็นไอหานี่เลยฮะไอตุ๊กตาหลบฝนเนี่ย นะครับ อ่ะแล้วก็เราก็จะมาเล่นต่อเลยนะอื้อหือแล้ว แป๊บหนึ่งฮะ <laughs> มันหนี เราต้องแบกไปฮะผมรู้วิธีการเล่นนิดนึงแล้วฮะคือเราต้องสามารถแบกไอ้พวกเนี้ยไปไปโยนใส่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะฮะ มันง่ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบ ระยะเผาขนเลยมึง <laughs> โทษโทษ มามามา อุ้ย อ่ามันก็ใช้ได้อยู่ฮะแป๊บหนึ่งไง เว้ย <laughs> โทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ อ่า ผลสุดท้ายเราก็กำจัดเออไอพวก monster ออกไปแล้วนั่นเองนะฮะข้างบนมีดาว โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดหน่อยไม่ได้จะเอาชีวิต แต่แต่ดาวแต่แดดโยนเข้าไปอ้าว โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกอีกนะฮะเฮ้ย นี่มัน โยน เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่วิ่งครับเล่น speed อย่างรวดเร็วครับ คือไอไอตุ๊กตาหลบฝนเนี่ยมันมาไอนี่ไม่ได้ฮะ เออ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 ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้สัตว์เอาใหม่ ลงมาดิ อ่าแล้วตรงนี้ อ้าวชิบหายแล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ย monster ไม่มี <laughs> เออ ขึ้นไงวะ อ้าว คอปเตอร์ไม้ไผ่อะไรก็ไม่มี กล่องนี้เอาไปได้วะ เอ้ย ดูแลเอ้ย <laughs> ดีนะไอ้นี่ยังเหลือไว้ให้ผมไม่งั้นผมหมดหมดทางจริงๆอะถ้าโอเวอร์ทีก็ เริ่มแต่ด่านแรก อ่ะ โอ้ยเหลือไว้ โอ้ยไม่เอาไม่เอาคืนมาไม่อย่าตกไป โอ้โอ้โอ้เอาใหม่ใหม่ นึกว่ามันจะตกนะฮะ หยิบมาครับแล้วก็ อือหือ นี่ครับแล้วก็ ฮะการเล่นนะมันต้องมีความอาร์ตในการเล่นนะฮะแล้วก็วิ่งครับผม เฮ้ยนี่อะไรเอ้ยมันยุบได้ แป๊บนึงมันยุบได้นะ <laughs> เฮ้ยเจอหุ่นแล้ว อานิโอโมโจเอ้ยอานิโยโมโตะนะฮะทำมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะผมทุย ตื้อดึง โอ้โหเฮ้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่นี่มา ต้องลงไปไม่ได้การแล้วเออ เออเราต้องลงไปตรงนี้นะฮะ โดยเฉพาะไก่ตัวนี้ฮะอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ผิดที่นะ เอาไหมเอาไหม มันอยู่ประมาณนี้นะเฮ้ย เฮ้ย ตื้อดื้อดึงตื้อ เธอไม่ขอก็จะไม่ลา เฮ้ยลงไปอืมไม่ก็ใช้ได้อีกนะฮะ บินครับโอ้โห เอ้ยเอ้ยข้างบนอันตรายฮะ เฮ้ย เกลียดมากเลยตุ๊กตานี้นะฮะคือยิงแม่งไม่ตายนะครับผม นะมองอะไรครับ ไม่แดกครับอือ บินตากลมสบายเลยฮะเอ้ย จะเก็บไหมวะ เออเออเออโอ้ยเฮีย ขอโทษ กำตัวดินสอสองบีด้วย <laughs> เย่น้องม่อนเราได้นี่มาแล้วนะฮะโบนัสนะฮะ ตึงตึงตึง สวัสดีครับเพลงด่านนี้ฮะมันกว่าด่านแรกนะฮะ มันมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะฮะเราก็เก็บให้หมดนะครับผม แต่ ยากนะที่เราจะเก็บได้จนหมด นะฮะ <laughs> ขอโทษครับผมวินบี้นะครับผม โอ้ยสิบเก้าชีวิตเอง อายายมอโจ โทษทีครับผมแอปเป็นกันแล้วครับเพราะว่า ผมพูดญี่ปุ่นไม่เป็นนะผม เอาไปแดกโหหมื่นหนึ่งเลยอะ อื้อหือโดนไปครับ แม่งไม่โดนอีก เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ อืม จิบอื้อหือโอ้ เอออื้อหือดีนะที่มันเป็นตัวปลอมนะฮะ ไม่งั้นผมโดนไปแล้วนะฮะ อ่าเต็มเต็มเลยเว้ย นั่นโดนเลยตัวปลอมผม แม่ไก่ในตะกร้าเลยมุง <laughs> เอาไป ฟุบอื้อหือมันก็ใช้ได้แกฮะ เอ้ยไก่โบนัสครับ ไม่ได้ครับ ได้มีอะไรตรงนี้ คอปเตอร์ไม้ไผ่อะ อ่าบินครับ โอ้ มีถ้ำด้วยเว้ย ไปข้างบนดีกว่าข้างล่างดีกว่า เราจะมาเอาของนะฮะ เอาชีวิต นะครับ นะ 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 <laughs> สุดท้าย โดเรมอนก็เป็นของเรา <laughs> โทษโทษ โอ้ห้าชีวิตเลยเหรอเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วนะฮะ What the ไม่ได้ครับ เราต้องมาลองอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เช็คเฟซต่อนะฮะ เธอไม่ขอคือจะรัก เฮ้ย ข้างบน เออเออเออไก่ ไก่บินทะลุได้ด้วย แม่งเฉงอะ ไอสัตว์ คอปเตอร์ไม้ไผ่กู คันหัวเลยกู ไป โอ้ย เด็กน้อย ข้างบนมีอะไรอะ ใหม่ไป เอาลงไป ลงไป ลงไป โอ้ ไม่ต้องแตกแถวเรียงคิวเข้ามาเอาไปแล้วเท่ากันนะฮะ เอาหนี กำแล้วผมจะหาไก่ที่ไหนมายิงเล่นวะเนี่ย อ้าว ชิปหายแล้ว อ๋อ ได้ละ เนี่ย เออ มันต้อง มันต้องอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ อ้าว <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ เอาไป เด็กน้อย เอาไก่ฉันมา ผมสัญญาผมจะไม่ลงนี้นะฮะ อ๋อ มันเป็นพื้นลื่นนะฮะ จะรอดว่าด่านสาม ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ เนี่ยตรงนี้พื้นลื่นนะต้อง อ่า เฮ้ย โดดไม่ได้ เอามา ฮึบ โอ้ โอ้โห โดรายากิ แล้วนกฮูกพวกนี้ แม่งพลิ้วแสบ โอ้กระโดดโอ้โอ้ยอย่าบินอย่าบินอย่าบิน <laughs> เกือบไปแล้ว ในที่สุดฮะเราก็ผ่านมาได้แล้วนะผมแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกับไอ เอ่อตัวนกฮูกนะฮะ เย่ มาฮะต่อกันด่านสี่ต่อกันเลยนะฮะ ตึงตุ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 ง สักครู่นะครับระหว่างดูนี่ผมดูเฟซไปก่อนนะครับผม มาอีกกี่ด่านเนี่ยผมจะ cast ว่าจะ cast เกมนี้ให้มันจบจบเฮ้ยอะไรวะ ด่านนี้มันอะไรกัน นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย รู้สึกว่าด่านนี้ฮะมันจะเป็นด่านอวกาศอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกว่าว่าด่านนี้ฮะมันจะเป็นด่านอวกาศนะฮะที่เราสามารถ ที่เราต้องบินขึ้นไปนะถ้าไม่บินนะมัน โอ้ยไม่ได้ครับปลาฉลามนะฮะข้างล่าง แล้วก็บินเก็บอย่างเดียวนะอย่าไปสนนะฮะ โอ้โอ้โอ้ อ๋ออ๋อไม่ได้ฮะเราไม่เก็บนะฮะ เอาชีวิตไปก่อนนะฮะเราก็มีตุดุงขึ้นมานะผม อ้าวว่าไงครับเกือบไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยคือไม่ได้ครับมันมี โอ้โหสวยมากนะฮะ โอ้ยเข้าใจทำนะฮะด่าน วัดตับเลยมึงอ่าเอาไป โอเคแล้วก็ไปกันต่อนะฮะโอ้ยมีกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยไม่ได้ครับ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยโอเค อือหือคอปเตอร์ไม้ไผ่มาอีกแล้วนะฮะ อานิโยโมโตะเลยมึง นั่นมันชักจะเหมือนมาริโอขึ้นไปทุกวันแล้วนะฮะ ขึ้นไปเอาไป นี่อ้าวชิบหายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวกำตอนนี้ไม่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ละ ขึ้นไปข้างบนดีครับอุ้ย ไม่เอาก็ได้วะโชว์แค่นี้ก็ เอาใหม่เอาใหม่ โดเดโมโนโน พูดมั่วนะฮะพอดีไม่เก่งญี่ปุ่นนะไม่เคยเรียนภาษานี้นะฮะ เรียนภาษาไทยนะฮะแล้วภาษาอังกฤษด้วย ครับภาษาอังกฤษแม่งโง่ชิบหายเลยนะฮะเฮ้ยล้อเล่นนะฮะแล้ว มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะผมอโดเมโนโมโตะนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเก่งแม้ตั้งตั้งแต่เกิดนะเหมือนตอนเด็กๆครับผมเล่นแม่งแม่งไม่เคยมาถึงนี่สักทีนะ ครับก็บอกแล้วไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะฮะถ้าเราไม่ฝึกฝนนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหมาเริ่มนี่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่า สลัดผัก เอาไหมเอาไหม เออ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 แหม <laughs> อย่าคิดว่าจะได้แดกครับไม่แดกกูหรอกฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยได้แดกไอ้สัตว์ อะไรวะไหลอยู่นั่นแหละแม่งกระโดดก็กระโดดไม่ขึ้นนะเอาไหม อืมขึ้นขึ้นไปโอ้ย โอ้ย แหวแม่ง นี่ฮะไปอย่างเมฟนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้ฮะต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ โอ้ โอเคเรียบร้อยครับโอ้ยเฮ้ยไก่โบนัส โอ้โห ระยะเผาขนอีกแล้วนะฮะ แล้วมึงคิดว่ากูจะไป คิดมั่งเซ่ เออ โอ้เอามาทำไมวะ ต้องการคอปเตอร์ไม้ไผ่เว้ย นี่นี่โอ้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 ย โอ้เฉียวหัว เฉียวหัวน้องม่อนนะฮะถ้าเกิดว่ามัน พังมาเมื่อไหร่นี่ม่อนตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มัน รถไฟเหาะเอ้ยไม่รอฉันด้วยโอเคเราได้มาแล้วนะฮะโดรายากิ ลุงครับขอโดรายากิสามชิ้นนะก็ลุงจะให้สิโอ้ยเขีย <laughs> วัดตับเลยมุงเฮ้ยไก่ไก่โบนัสของฉัน เก็บไม่ได้หรอฮะแม่งบินสูงเกินนะฮะ โอ้ย ทำงี้มึงฆ่ากูเลยดีกว่า <laughs> เอาใหม่ใหม่ โอ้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  เอาแหว เธอไม่ขอกูจะรัก เออ เอาใหม่ฮะเราต้องเก็บไก่โบนัสให้ได้ฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ เดี๋ยวเราจะไม่ได้วัตถุดิบในการทำ เค เอฟ ซี นะฮะ ไก่รสเด็ดนะฮะไก่พริกไก่พริกไทยดำเนอะ เฮ้ยเกาะ จูนนะจูนสมองนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> เอาใหม่นะฮะ เค เอฟ ซี ของข้าอยู่แค่ตรงหน้าของข้านี่เอง อืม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  ครับเรา ผมว่าเรายืนเฉยๆดีกว่าไม่เอาแล้ว เค เอฟ ซี นะฮะ ผมซื้อกินเองได้นะโหดูคะแนนด้วยนะมีตั้งสองหมื่นนะซื้อ เค เอฟ ซี อิ่มได้เป็นเดือนเลยนะฮะ จริงๆ <laughs> อ่า ในที่สุดนะฮะแล้วก็ มาถึงณจุดนี้ได้กระมัง โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วมันก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่ ถึงเวลายากแล้วฮะ แม่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บอกแล้วฮะว่าเกมนี้แม่งยากไม่แพ้มาริโอนะฮะ ถือว่าเป็นเกมที่ที่น่าเล่นเกมหนึ่งนะฮะในช่วงนู้นนะผม อ่ามันชอบมากนะอะไรที่มันยากๆนะฮะ อ่ามามาหาวนะมาหาวกับน้องม่อนกันดีกว่านะฮะ ถือว่าเป็นเกมยากเกมหนึ่งก็เป็นได้นะฮะโอ้ย เป็นได้เลยมึง ถ้าผมมีไก่นะผมจะบิน อ้าวไป โอเคเอ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ยฟองสบู่เอ้ยเอ้ย โอ้ยเกือบ เรามาขับรถฟองสบู่กัน จุบ ตุบโอ้ยโดรากิอ้าวชิบหายละ โอ้ยเรากำลังเล่นแรงโน้มถ่วงนะฮะ <laughs> โทษโทษ นี่โอ้โหมันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ สัตว์แล้วก็มาตรงนี้ต่อ นะฮะ นี่ฮะยิงมันอือหือ โอ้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  <laughs> ตรึงตรึง โอ้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย ดีฮะที่มันที่มันไม่ไม่ตีเป็นวงกลมไปนะ โอ้ยเวลาจะกระโดดเนี่ยแม่งชอบเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> เราก็จะพยายามจะทำวิธีต่างๆให้มอนไม่ตกเหว อ่าระวังไว้ โอ้โอ้ เอาอีกแล้วนะ เออ ก็มันเป็นซะอย่างนี้นะฮะ อ่ามอนไม่ตกแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ฮะต่อหน้าต่อตาเลยนะโอ้ย อะไรอยู่เนี่ยพอมาถึงนี้แม่งก็เป็นอย่างนี้นะฮะเออแล้วก็มีคนทักสกายมาอีกแล้วว่าชักว่าวโอ้ยไม่ใช่ ที่ <laughs> แม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมกำลังแคสเกมอยู่ผมก็ไม่ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มีคนชอบลากผมเข้าสกายมั่วซั่วนะ คือ จะลากอะไรก็บอกก่อนนะถ้ามีธุระอะไรนะครับ ก็ไม่อยากจะบ่นเท่าไหร่นะบางทีแม่งลากก็แม่งไอ้นี่นะ คือบางคนแม่งเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะแม่งแม่ง แม่งไงอะ คือมันลากมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วกดโทรก็กดไม่ได้ด้วย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเจอไอ้ตรงนี้อีกแล้วนะฮะ ไปตรงนี้ได้วะ เอางี้ดีกว่า แต่ก็ไม่อยากบ่นเท่าไหร่นะเพราะว่า หลายคนอาจจะอาจจะรำคาญนะบางคนที่แบบว่าเล่นสกายแล้วแบบว่าเพื่อนเยอะประมาณเนี้ยเออแล้วแบบว่า ไงอะคนในสกายมันเออ มันบางคนเนี่ยชอบลากเราเข้าไปอย่างเงี้ยเราลากไม่ได้คุยนะลากมั่วนะฮะ มันเป็นมันเป็นอะไรที่น่าโมโหนิดนึงนะฮะ ครับแต่ผมก็ไม่ด่านะฮะเพราะว่าเขาไม่รู้เหมือนกันเขาสกายผมมาจากไหนกันนักหนานะฮะ ซึ่งผมก็ ยอมรับว่าเคยแจกนะแต่ว่า ลบไปแล้ว จะจะไม่รับก็เดี๋ยวก็หาว่าหยิ่งนะฮะแต่พอรับมาก็มาเป็นซะแบบนี้นะฮะ <laughs> แต่ก็แต่ว่าผมก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็โอเคฮะจะลากก็ลากครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีธุระอะไรสำคัญเนี่ยก็ก็บอกผมได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องโหลดเกมไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยอืมผมขอปฏิเสธแล้วกันนะผมอ่าเรามาพูดถึงเกมกันดีกว่านะฮะ อืมมันก็ โอ้ย วันนี้จะรอดปะวะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เราไม่แคร์นะฮะ ฉันแค่เสียใจแต่ไม่แคร์ โอ้ย ผมชอบพลาดแบบว่าคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเหยียบได้ตลอดเลยอ่ะอันนะ เดี๋ยวทั้งหมดชีวิตนี้แล้วผมต้องขอลากันไปก่อน <laughs> แล้วก็ต้องมามาเล่นตั้งแต่ด่านแรกใหม่ มันน่าเบื่อตรงนี้แหละฮะ จริงๆก็อยากแคสให้มันจบไปเลยนะฮะ นะครับ <laughs> ไม่น่าเล่นสปีดเลย คราวนี้ใจเย็นแล้วนะฮะ คราวนี้จะใจเย็นแล้วนะฮะ เฮ้ย มันก็เป็นซะแบบนี้นะฮะ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ อ่า โอ้ย โอ้ย นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ เอาละนะ สู้ๆปุ๊บ ตบมืออีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ แล้วก็มาไอ้นี่กันต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ กับคำถามไอ้นี่อีกแล้วนะ คำถามปวดประสาท ปวดสมองนะ <laughs> อ้าว ชิบหายแล้วผิด ไม่ได้อะผิดบ่อยไม่ดีครับ ไม่เข้าใจโจทย์มันอยู่นิดนึงนะ อ่าได้แล้วนะอ้าว นาน เย่ในที่สุดนะฮะ โอ้ย โอเคครับแล้ว อย่าลืมมากด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจในการแคสต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยฮะสิ่งที่ผมขอนะฮะผม Subscribe ก็ได้ไลค์ก็ได้ dislike ก็ได้ดูกันก็ได้เออดูให้จบอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้ก็ปางหน้าครับมาเจอกับไอ้ตรงนี้กับไอ้อะไรไม่รู้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งอยู่นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามผมมานะครับผมบายครับ